สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำปัก ปักแรกของเดือนตุลาคมนะคะ มาดูไพ่พลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ The Fool อ่ะ The Fool ค่ะ ไพ่พลังงานของคุณเป็น The Fool I don't care นะคะ ไม่สนไม่แคร์อะไร ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในภาวะที่ คุณมันเป็นภาวะของการเสี่ยงเหมือนกันนะ เสี่ยงเหมือนกัน คือเสี่ยงที่จะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเสี่ยงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน พลังงานของคุณนะคะ เอ่อ เสี่ยงที่จะทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย นะคะ ถึงแม้รู้ว่ามันจะแบบมีผลอะไรที่จะตามมาแต่คุณเสี่ยงอยากลอง ทีนี้มาดูกันต่อว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไร The Sun โอเค แป้งดูแล้วความสัมพันธ์เนี้ย น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณเอาอยู่ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเอาอยู่ Justice มันก็คือชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณดูความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานแล้วนะคะ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน มีแนวโน้มเป็นคนเก่ากลับมานะคะ คือคนเก่าคนนี้หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันวนเวียนมาอยู่กับคุณนานมากแล้ว นะคะ เอ่อ บางท่านคือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ความสัมพันธ์นี้มันวนๆเวียนๆนะคะ เนี่ยนะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอ่ะน่าจะเอาอยู่กับความสัมพันธ์นี้แหละ นะคะ เข้าใจกับมันแหละ ว่าจะต้องรับมือกับมันยังไง คุณเลยอยากรอดูต่อไปว่าเขาจะเอายังไงกับเรา เขาจะเป็นแบบไหนกับเรานะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไปรู้มาว่าเขาก็ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว หรือยังเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆของตัวเองยังไม่ได้ คุณเข้าใจคุณรู้นะคะ แต่คุณอยากลองดูอยากรู้ว่าเขาจะทำยังไง Justice ออกมา คือถ้าคุณรู้แล้วมันมีสิ่งไหนที่โป๊ะออกมา คุณจะพิพากษาเขาเลยนะ อืม คือหลักฐานพร้อมอะไรพร้อมพร้อมที่จะพิพากษาเขาเลย เสี่ยงที่จะทำอะประมาณนี้แบบเสี่ยงไปเลย อยากรู้จะจัดการให้ขั้นเด็ดขาดประมาณเนี้ยนะคะ อืม เขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูคะ สองเหรียญ เนี่ยโอเค ความสัมพันธ์นี้น่าจะไปมากับกลับหลายทีแล้วนะคะ เขาเองนั่นแหละที่เป็นคนตัดใจจากคุณไม่ได้ก็เลยเดินกลับมา หรือหาวิธีกลับมาหาคุณบางทีบางคนอาจจะหาวิธีกลับมาหาคุณแบบ กลับมาแบบ hardcore โวยวาย ไม่ได้กลับมาดีๆอ่ะไม่ได้กลับมาน่ารักนะคะ แต่ก็เป็นวิธีการที่เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณ อือฮึ judgment ตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงลืมคุณไม่ได้ นะคะ มันเป็นดวงชะตาที่คุณทั้งสองคนยังไม่ขาดกัน ถึงแม้ว่าเขามองว่าถึงจะระหองระแหงกับคุณเพียงใด เขาก็คิดว่าเขาคงไม่ไปไหนจากคุณอ่ะ อือฮึ คุณเองเหมือนมีความมั่นคงอะไรบางอย่างให้กับเขา support เขาไหมนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ หรือว่าคนคนนี้อาจจะชอบ support คุณก็ได้ แล้วรู้สึกว่าเขาเขาเขามีความสุขกับการที่ให้คุณก็ได้นะคะ แต่เอาเป็นว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วมันมีความมั่นคงอะไรอยู่ เขาก็เลยแบบ ไปไหนจากคุณไม่ได้ นะคะ ในทุกครั้งที่เขาเจอเหตุการณ์ร้าย เหตุการณ์ที่ไม่ดี วิ่งกลับมาทีไร คุณเหมือนเป็น safe zone หรือเป็นที่ที่ปลอดภัยให้เขาหลบภัยได้เสมอ อืม นะคะ อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ เจ็ด เหรียญ สี่ไม้เท้าจ้ะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง ได้เดินทางด้วยกันนะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของงาน คือเขาอาจจะอ้างเรื่องงานว่าต้องไปตรงนี้ ไปที่นี้ ไปตรงนี้ แล้วก็อยากให้คุณไปด้วย โดยอ้างมีเหตุผล มีเหตุผลของมันนะคะ อืม ถามว่าคนคนนี้ทำไมต้องมีเหตุผลกับคุณจังเลย เพราะว่าเขายังให้อะไรในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ไง คำตอบที่คุณรอคอย เขาก็เลยต้องหาสถานการณ์เหตุผลอะไรบางอย่างเพื่อ เพื่อที่จะเจอคุณพบคุณนะคะ อืม คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยกัน ได้มีเกณฑ์ได้ไปไหนด้วยกันนะคะ อืม อืม นะคะ อืม มีเกณฑ์ได้แบบมีโมเมนต์ซนๆด้วยกันนะคะ เช่น เอ่อ ไปทำอะไรแบบตลกตลกแปลกๆด้วยกัน ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวของตัวเองออกมาทั้งคู่นะคะ ไพ่ The Wheel และใบสุดท้าย Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่มันจะเป็นโมเมนต์ของของการไปมีโมเมนต์ร่วมกัน ได้ทำความรู้สึก เอ่อ ได้มีโมเมนต์ดีๆ ได้บอกความรู้สึกภายในจิตใจของกันและกัน ได้แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองซึ่งกันและกัน เป็นภาวะของการที่ไม่มีความอึดอัดอยู่เลยในสถานการณ์นั้นนะคะ แล้วก็เป็นสถานการณ์ของความหวังดีต่อกันและกันนะคะ นี่คือปักนี้ที่คุณจะได้พบเจอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่พอจบจากการไปทริปหรือไปมีโมเมนต์เล็กๆด้วยกัน อาจจะวันเดียวสองวัน หรือว่าอาจจะแค่เช้าเย็นกลับก็ได้ อันนี้แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ แต่เอาเป็นว่าพอกลับมาแล้วความสัมพันธ์ยังเป็นเหมือนเดิม ยังมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ ใครที่เป็นรักซ้อนก็ยังเป็นรักซ้อนอยู่ ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆนะคะ ใครที่ยังเป็นสถานะไม่ชัดเจน คุณก็ยังมีคู่แข่งอยู่ในเรื่องนี้ ในความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะยังไม่ได้เลื่อนสถานะให้กับคุณนะคะ โอเค อาทีนี้มาดูการงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะหกดาบและสิบดาบและหกไม้เท้าหกเยอะมาก อืม หมายเลขหกไพ่หมายเลขหกเยอะมาก อืม เรื่องการงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ คุณต้องเหนื่อยกับเรื่องภาวะของการทำงาน งานจะมาจมอยู่ที่คุณ มีจะมีคนทำปัญหาเรื่องงานเอาไว้ให้คุณต้องแก้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการก็ตามทีหรือเป็นลูกจ้างพนักงานนะคะ ใครหางานอยู่มีเกณฑ์ได้หรือไม่มี แต่งานไกลมากแบบต่างจังหวัดเลยค่ะ การเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Hermit ไม่มีเงินนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ มีเงินมีกินมีใช้ ค้าขายออนไลน์จะทำเงินทำกำไรให้กับคุณ นะคะ ใครมี second job เป็นการค้าขายออนไลน์ดี นะคะ ใครหรือใครค้าขายออนไลน์อยู่แล้วดี การเงินดี เงินจะเริ่มเข้ามา หาคุณแล้วนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย ใหญ่ๆเข้ามา แต่การแต่การที่จ่ายอันนั้นลงไปมันเป็นการ จ่ายแล้วได้ของ อืม จ่ายแล้วได้ของ นะคะ มันต้องจ่ายแล้วนะคะ มันถึงเวลาที่ต้องจ่ายแต่จ่ายก็ได้ของมา เช่นอาจจะเป็นการไปวางเงินก้อนสุดท้ายของการ ชำระหนี้ครั้งสุดท้ายของการ โอนบ้าน นะแบบนั้นก็ได้ โอนรถโดยสมบูรณ์ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนโสดค่ะ คุณอาจจะได้คุยกับคนที่ต่างชาติต่างภาษา นะคะ แล้วก็คนใจดี เป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่า นะคะ อืม สถานะไม่ชัดเจนค่ะ หกเหรียญ ความสัมพันธ์นี้ไพ่แนะนำว่าอย่าให้มากกว่ารับจนเกินไป นะคะ เพราะการให้จนเกินไปเหมือนให้จนเลี่ยราดจนเขารู้สึกว่าเขาได้รับจากคุณจนชิน มันจะกลายเป็น เขาได้รับจากคุณจนชินจนวันหนึ่งไม่ได้รับแล้ว แล้วเขามาพยศใส่คุณเนี่ย คุณจะเสียใจได้นะคะ แล้วก็คุณจะไปเสียใจได้อีกที คุณจะเสียใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคุณให้มากกว่ารับจนเกินไปจน คุณให้แล้ว มันเกิดความคาดหวังโดยที่ไม่รู้ตัว นะคะ อืม เพราะว่า พอให้เขาไปแล้วเขาไม่ได้ให้เท่ากับที่เราให้เขาไง นะ นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไปกันได้เรื่อยๆนะคะ ยังไปกันได้เรื่อยๆ อือฮึ อืม คุณน่าจะต้องต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้อยู่อีกนะ สองสามคนเลยอะ แต่ไพ่บอกว่าปักนี้คุณจะรู้ว่าเขาจะตัดอีกคนหนึ่งออกไป แต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งอยู่ดี ในความสัมพันธ์เนี่ย อืม นะคะ อืม ก็ยังมีคู่แข่งอยู่นะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อกับสถานะของคนมีคู่หนึ่งใบค่ะ Empress มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ ชาวราศีธนูนะ The Star อีก นะคะ บางท่านคือชาวราศีกุมลัคนากุมมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ บุญภาวาสนายังส่งให้คุณทั้งสองคนยังเป็นคู่ชีวิตยังไปกันได้อยู่ ยังไปกันได้อยู่เรื่อยๆ นะคะ ยังเป็นคู่กันอยู่ในเรื่อยๆนะคะ มีปัญหาอะไรก็จะแก้กันไปได้ อือฮึ อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกๆการติดตาม และนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลที่แป้งทำนะคะ ช่วงนี้ก็ทำบุญน้ำท่วมไปเยอะอยู่นะคะ ก็ทำเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่แป้งจะลงใน Instagram ส่วนตัวนะ ไม่ค่อยลงใน YouTube เลย แต่เป็นว่าพวกคุณอ่ะเหมือนกับว่าได้ทำบุญกับแป้งอยู่แล้ว การที่พวกคุณมาดู YouTube นะคะ แป้งนำเงินส่วนหนึ่งจากค่าโฆษณาการโฆษณาใน YouTube เนี่ย เอ่อ ไปทำบุญนะคะ ก็พวกคุณก็ได้รับบุญไปด้วย แล้วก็ขอ เอ่อ คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพวกคุณนะคะ ตอนนี้ใครก็ตามที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ก็ขอให้คุณรอดพ้นจากอันตรายใดๆทั้งปวง นะคะสำหรับทุกคนเลยนะ โรคภัยต่างๆด้วยนะ โอเคนะคะทุกคนก็โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ